สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 6 นะครับวันเสาร์ที่ 6 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชม Power Amp นะครับ Power Amp ภายในร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp มือ 1 มือ 2 นะครับ เอาไว้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับ หน้าลายนะครับ ตัวนี้เอาไว้ขับ เสียงฮอนนะครับ เสียงตามสายนะครับ มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ของ NPE นะครับ ตัวนี้ NPE LDA นะครับ 400 นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราวนะครับ ตัวนี้คราว 36 VZ นะครับ แล้วก็คราว 5,000 นะครับ แล้วก็ 2 แท่นล่างนะครับ จะเป็นคราว 5,200 นะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับสำหรับคราว 5,200 นะครับ 2 แท่นล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นคราว 5,000 นะครับ ตัวนี้แท่นละ 10,000 บาทนะครับ สำหรับคราว 3,600 นะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MOSFET นะครับ Power Amp นะครับ ตัวนี้ ME 300 นะครับ เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สำหรับท่านที่ชอบน้ำเสียงของ Modify Power Amp MOSFET นะครับ แล้วก็ ME 5,000 นะเอ้ย ME 500 นะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับ แล้วก็ ME 300 นะครับ 5,500 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp ที่แรงๆนะครับ ตัวนี้ของ Wartech นะครับ เป็น Power Amp บริษัทนะครับ ตัวนี้เข้ามาอยู่ 10 แท่นนะครับสำหรับท่านที่ชอบน้ำเสียงของ Wartech 3600 RMS นะครับ แท่นละ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทนะครับ มีอยู่ 10 แท่นนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว 5,000 นะครับ Wartech 5,000 RMS นะครับ การ์ตูนนะครับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ 2 ฟิวนะครับ แท่นละ 25,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นการ์ตูนนะครับ มีอยู่2แท่นบนนะครับ 2 แท่นบน ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 2 ฟิวนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ2ฟิวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นการ์ตูนนะครับ ตัวนี้ แท่นละ 25,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ สำหรับรุ่นการ์ตูนนะครับ นอกนั้นเป็นซีรีส์ปกตินะครับ รุ่นที่ ไม่มีการ์ตูนก็อยู่ที่ 24,500 บาทนะครับ สำหรับ รุ่นนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น TDK นะครับสำหรับ Power Amp TDK นะครับ TD 850นะครับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา TDK นะครับ แล้วก็จะเป็น NPE นะครับ NPE 2000 นะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับมีอยู่2แท่นนะครับสำหรับท่านที่เอาไปขับเสียงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็น Royal นะครับ Royal L 2004นะครับ 8,500 บาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้คมสันนะครับ แต่ละ 3,500 บาทนะครับสำหรับคมสันนะครับ2แท่นนี้ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็เป็น NPE นะครับ XL 1200นะครับ NPE XL 1200นะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็น NPE นะครับรุ่น C 1800นะครับตัวนี้มีอยู่3แท่นนะครับสำหรับ C 1800นะครับ C 1800 C 3600นะครับตัวนี้ C 3600มีอยู่แท่นหนึ่งนะครับสำหรับ C 3600นะครับ 12,500 บาทนะครับสำหรับ C 3600ครับแล้วก็ C 1800อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ มันก็จะเป็น Power Amp นะครับ Power Amp ของ Tada นะครับตัวนี้4 Channel นะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp 4 Channel นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านที่เอาไปขับเสียงกลางเสียงเบสนะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับแรงๆนะครับตัวนี้ ราคา 11,500 บาทนะครับสำหรับทาดา รุ่นนี้นะครับ H4C 13.5 นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับปาก ดอกลำโพงนะครับแรม750ตัวนี้นะครับ ตูดละ 1,300 บาทนะครับสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาตูดเป็นตูด ปี 2016 นะครับตัวใหม่นะครับตัวนี้750นะครับใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก 18 นิ้วนะครับดอก 18 นิ้วของ ABL นะครับตัวนี้ ดอกละ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ 21 นิ้วนะครับของ iBar นะครับ 21 นิ้ว Voice 5นะครับตัวนี้ จะมี Voice 5กับ Voice 6นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา ดอก 21 นิ้วนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับ Voice 5มีอยู่ 4 ใบนะครับสำหรับไว้5นะครับ ไว้6มีอยู่2ใบนะครับสำหรับ21นิ้วของไอบ้านะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp นะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ power amp ราคาบ้านๆนะครับราคาที่ จับต้องได้นะครับก็สนใจก็ โทรได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับติดตามได้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ช่องทางของ Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 095-224-6497 นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีอยู่ power อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเจเล่นะครับเจเล่ VI 21แล้วก็ VP 21นะครับตัวนี้ PV นะครับ PV 21แล้วก็ PV 28นะครับ21กับ28นะครับ สำหรับ21อยู่ที่ราคาแท่นละ 18,000 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเจเล่รุ่นนี้นะครับ PV 21นะครับ แล้วก็จะเป็น PV 28นะครับตัวนี้อยู่ที่ 22,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา Power Amp แรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น CHM นะครับ CHM 5000 CHM 4000 นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ